สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเปิ้ลจะพาเคทนะคะออกไป ซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะ เพราะว่าอาทิตย์หน้าวันจันทร์เนี่ยค่ะเขาก็ต้องเปิดเทอมแล้วนะคะ อีกประมาณสี่วันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเคทจะเขาจะซื้ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันสองคนนะคะ อากาศก็ครึ้มครึ้มค่ะทุกคน อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่คือประเทศเยอรมันเนาะ เรากำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ทุกคนใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็คือร่วงก่อน เมื่อกี้เพิ่งหน้าร้อนมาเมื่อกี้นี่เองค่ะ ไม่กี่เดือนเองค่ะ แล้วก็แป๊บเดียวก็มาเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ พอร่วงเสร็จก็จะเป็นฤดูหนาวค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเคสเขาเสร็จหรือยังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปไหนคะเคส
ไปมาแล้ว
ไปมุลเลอร์ไปซื้ออะไรคะ ไปซื้ออะไร
มาบอกเอง
เขาบอกว่าบอกเอง จะพาไปซื้ออุปกรณ์การเรียนของเขานะคะ เปิดเทอมวันไหนเนี่ย เปิดวันไหนคะ
ก็ nächsten Montag.
Nächsten Montag ไม่ได้ Nächsten Dienstag โอ้ลืมว่าตัวเองเปิดเทอมวันไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวออกไปเลยนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆเขาก็จะใส่เสื้อกันหนาวนิดๆค่ะทุกคนไปค่ะ ไปค่ะ สิบโมงแล้วค่ะ ออกจากบ้านละ ว่าไปก็คิดถึงหน้าร้อนเนาะมาแป๊บเดียวก็ไปแป๊บเดียว โอ้ยบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศข้างนอกค่ะ โอ้ดูบนฟ้า คลึ้มฟ้าคลึ้มฝน ลองออกมาแล้วค่ะ ถือถุงช้อปปิ้งมา ไปค่ะทุกคน เอาถุงไว้ข้างหลังก็ได้นะลูก ประตูหลังอะ ไว้ประตูหลัง พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ไปค่ะ ปิดเสียง ไปค่ะทุกคน ขับรถไปอีกประมาณสองนาทีสามนาทีก็ถึงแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ประมาณสองสามวิ ถ่ายมามาด้วยนะ ว้ายรถมา <laughs> หน้าบ้านอยู่ติดถนนเลยค่ะนี่ทุกคน ไปแล้วจักรยานมาแล้ว อำเภอค่ะอำเภอของหมู่บ้านเรา พอแล้วค่ะ ไปค่ะทุกคนมาอีกเมืองหนึ่งนะคะ เมืองติดติดกันชื่อเมืองอะไรนะดาว
เรื่องแบบ
ไหนเยชัย ชื่ออะไรนะ
ไม่ใช่
เออ ที่นี่เขาจะมีห้างหลาย ๆ ห้างเหมือนกันนะคะ จะเป็นห้างใหญ่ <coughs> เอาไว้ซื้ออุปกรณ์ให้เด็ก ๆ นะคะ อุปกรณ์ไปโรงเรียนหรือไม่ก็เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน คล้ายๆวัตสันอะไรของเราแบบนั้นนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเมืองเฮียชัยนะคะ เมืองนี้ก็สวยค่ะ ทุกคนมีแม่น้ำอยู่กลาง <coughs> กลางเมืองนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีอะไรอย่างงี้ด้วย ร้านอาหารก็เยอะพวกเปิ้ลจะมากินอาหารตุรกีแล้วก็อาหารกรีกที่นี่ค่ะนี่ค่ะถึงแล้ว เลี้ยวเข้าไปเลย นี่นะมิลเลอร์ มีจักรยานไหมไม่มี โอ้คนเยอะนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะมาซื้อของให้เด็กๆเนาะเริ่มเปิดเทอมกันแล้วค่ะ ปกติมาไม่ค่อยมีคนค่ะนี่เก้าโมงเองเก้าสิบโมงนะ เดี๋ยวให้เขาเข้าก่อน ถึงแล้วค่ะนี่ทำถนนทำอะไรโอ้ย รถติดไปหมด นี่แถวนี้ก็จะมีห้างนี่ค่ะหนึ่งสองสามห้างนะคะ รวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นห้างนี่ของ นี่ค่ะ
มาถือหน่อย
โอ้ถืออะไรคะ
ถือเงิน
เขาก็จะมี list นะคะ ว่าเขาต้องซื้ออะไรบ้างเขาก็จะมาเลือกหาเอา อันนี้ก็จะเป็นโซนของปากกาเนาะ สมุดปากกานะคะ มาหาคืออะไรลูก
เอาไหนดีกว่า
มันคืออะไร
ไอ
เขาเรียกว่าอะไร
Tipex
เออ คืออะไรเปิ้ลก็ไม่รู้ Artifacts ที่ลบเหรอลูกเหรอ
อืม
เออ ที่ลบคำผิดค่ะทุกคน
เอาวันไหนดีกว่า
อย่าเอาแพงมากเด้ออันไหนที่ลดโปรโมชั่นนี่นี่นี่ได้ตั้งสามอันเห็นไหมเนี่ย
ไม่เอาอันนี้
อันเนี้ย ได้ตั้งสามอัน
เดี๋ยวนี้อันใหญ่อันนั้นเอา
ชอบอันเล็กหรืออันใหญ่
อันเล็ก
เออ นะดูอันที่มันมีโปรโมชั่นลูก อ่าค่ะ ดูอันที่มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นไงเห็นไหม
แป๊บนึง
เลือกหาดูค่ะ ดูค่ะกางเกงตัวใหญ่ๆ เสื้อตัวใหญ่ๆ มากขนาด
เอาตรงนี้ดีกว่า
โอ้ มีแต่ของรถเลยค่ะ
เอาสีแดง Deutsch
อ่า แล้วก็อะไรอีก
อืม English
อืม เขาบอกว่าเขาจะเอาอุมชเลเกจักอีหยังอุมชเลเกมันก็ไม่รู้จัก <laughs> มักขนาดปากกาเนี่ย
ไม่อันนี้หนูต้องการอะไรที่เออ
มาดูราคาดินสอที่นี่ค่ะทุกคน สามสิบกว่าบาทต่อหนึ่งแท่ง
Rechnung.
อะไรอีก
Plakatschreiber.
Dreiundsiebzig sechsundsiebzig bitte.
เสร็จแล้วค่ะ แอนออกมาเลยค่ะ เก้าสิบสามยูโรค่ะ เกือบสามพันกว่า เกือบสี่พัน <laughs> โอ้ ตัวเบาหวิว เอารถจอดทางไหนคะ รถ
อยู่นู่น
เออ เอาเดินไป ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอเค จำได้ไหมใครนะ
ใคร
ลูกป้าไอ
อ๋อ อ๋อ
เออ ที่ไปเที่ยวด้วยกันอ่ะอู้เขาเขินเขาเขิน
อืม
เฮ้ยระวังขับรถล้มเด้อ
เขินทำไม เขินทำไม
เขาแอบชอบหนูอยู่ หนูจำได้ไหม
ฮะ
ลูกของเพื่อนร่วมงานเพื่อนค่ะ ไปเที่ยวกับเคสปีนู้น แล้วเขาแอบชอบเคสตามจีบเคสจน เคสก็หน้าบูดใส่เขาจน ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ฝนตก โอ้โชคดี โชคดี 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 โชค ยิ้มหวานๆหน่อยค่ะ ฝนตกแล้ว ช่องจดหมาย เคสลองดูว่ามีชื่อหมาม้าไหมลูก
Helmut
เอาขึ้นไปให้โอมาด้วย
Helmut Opa Hermann Norbert.
มีอีก มีอีกนี่ เอาขึ้นไปให้โอมา อันไหนที่เป็นของ โอป้าแฮมุตเอาไว้นี่ แฮมุตเอาวางไว้นี่ อืมนั้นด้วย แล้วก็ของป๊าป๊าเก็บไว้แล้วอันอื่นให้โอมา
Anna
ไปถือขึ้นไปเลย
Ähm.
ไปวางไว้ให้โอมานะ โอ้ของแค่นี้เกือบสี่พันเนาะ สามพันกว่า เอาวางไว้หน้าบ้านเออวางไว้ตรงนี้เลยลูก โอเค เอาจดหมายไปให้โอมาก่อน ถึงบ้านแล้วมีใครรอไหม ไม่มีเลย ถึงบ้านแล้วค่ะมาดูว่ามีใครมารอแม่ไหม ไม่มีเลยสักคนเดียว ไม่มีแมวมารอเลย <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะยัง โอ้โห ทำไมไม่ออกมารับมาม่าเลยฮะทำลายอยู่ อากาศแบบนี้แมวก็เหงาเหงานะทุกคนเนาะ มืดมืดคึมคึมฝนตกเย็นเย็นแมวเหงาเหงาปกติวิ่งอู้เวลาแดดออกนี่ น้องชิลลี่เนาะ อุ้ยอีกคนนึงอยู่นี่เหรอคะออกมาหาแม่เหรอได้ยินเสียงมีเหรอลูก มารอแม่เหรอคะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อบูบี้ครับ โอ้ยได้ยินเสียงมามีก็เลยออกมาหาเหรอลูก โอ้ โอ้ อ้วนตุ๊กปุ๊ก อ้วนตุ๊กปุ๊ก
Chili.
ไปหาชิลลี่เดี๋ยวเออชิลลี่ของพี่เคท คู่คู่นี้เขารักกันค่ะ เอากันเข้าห้องละไปละ <laughs> ใครคะ รักนี่เหรอลูก โอ้ป่าแบบมันมีเอาหนมให้กินเนาะมามีมีหนมมาให้หนูด้วยนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะโอ้โชคดีมากค่ะขึ้นรถมาฝนก็เริ่มลินลินฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้ซื้อของไปนะคะก็ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ไม่ถึงชั่วโมงค่ะเคก็เดินเลือกตามคุณครูเขาจะส่งเอกสารให้เด็กๆนะคะว่า เทอมนี้เอ้ยขึ้นเรียนภาคใหม่ต้องซื้ออะไรบ้างค่ะเด็กๆเขาก็จะติ๊กเองหาซื้อเองนะคะเมื่อก่อนเปิ้ลก็จะทำให้ค่ะแต่ตอนนี้เขาโตแล้วเนาะเขาก็จะหาของเขาเองแล้วก็อ่านของเขาเองบางทีเขาเข้าใจมากกว่าเราบางทีเปิ้ลยังไม่รู้เลยว่าบางอย่างอะไรคืออะไรนะคะเขาเรียนของเขาเขาก็จะรู้ใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะของเทอมเทอมหนึ่งก็จะหมดประมาณนี้ค่ะค่าเทอมก็ไม่ได้จ่ายนะทุกคนค่าเทอมไม่ต้องจ่ายนะคะแล้วก็ค่าอาหารอะไรก็ไม่ได้จ่ายเมื่อก่อนจ่ายให้เคสค่า โอ เค เอส ก็คือค่าที่เขา เอ่อเขาเรียกว่าอยู่ต่อตอนบ่ายอยู่ทำการบ้านนะคะแต่ตอนนี้ไม่ได้จ่ายแล้วนะคะไม่ได้จ่ายมาประมาณสองปีแล้วเนาะเคสเนาะหนูไม่ได้อยู่ โอ เค เอส กี่ปีแล้วคะ
หนึ่งปี
โอ้ยสองปีแล้ว
ไม่หนึ่ง
นี่คือ list ค่ะที่ซื้อวันนี้ <laughs> ไหน มันมีอะไรบ้างลองอ่านให้ฟังได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างที่หนูซื้อมา
โอ้
อันแรกอันที่หนูซื้อ
Schla- äh, Schlampertasche, Kle Klebe, Tra-
อะไรอีก เอาข้ามไปเลยถ้าไหนอ่านมันเขาทำเป็นตัวย่อพุ่ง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 นะคะ
Heft A vier, äh, zweiunddreißig Linie einundzwanzig, Heft, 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 Hefthülle, College Block, Plastik, Schnellheft.
โอ้ชิลลี่แอบมองพี่ทั้งหมดกี่บาทไหนลองส่องให้คนดูดูสิ เท่าไหร่คะ อ่ะเป็นภาษาไทยแต่เขาพูดกับเปิ้ลว่าเขาลืมเริ่มลืมภาษาไทยแล้วนะทุกคน
Ähm, neununddreißig Euro und
neununddreißig Euro
sechsundsechzig Cent.
neununddreißig แล้วก็เป็นถ้าเป็นภาษาไทยเขาว่าไง neununddreißig เลขข้างหน้าคือเลขอะไร
Nein. dreiundneunzig, dreiundneunzig mal.
เออ dreiundneunzig ไม่ใช่ <laughs> neununddreißig เลขข้างหน้าคือเลขอะไร
เก้าสิบสาม
เออเก้าสิบสามดียังอ่านได้นะเก้าสิบสามคลิปนี้ขอลาลงดีใจไหมที่ได้ไปโรงเรียนเดี๋ยวมาบอกก่อนดีใจไหมคะ
ไม่ดีใจ
เอ้าทำไมล่ะอยาก
ไม่ดีใจอยู่
แล้วอยากทำอะไร แล้ววันจันทร์นะคะไหนยิ้มให้ทุกคนดูนี่ค่ะเขาจัดฟันมาได้ประมาณสองเดือนแล้วน่าจะประมาณสองเดือนแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยววันจันทร์ต้องไปพบหมออีกนะคะนี่ เขาจะมีการแจ้งเตือนในโทรศัพท์แบบนี้ค่ะทุกคนแจ้งเตือนฉุกเฉินอะไรเปิ้ลก็ไม่รู้เคสลองอ่านว่าเขาแจ้งเตือนว่าอะไรลูก เขาแจ้งเตือนว่าอะไรคะ
Äh, Probewarnung bundesweiter Warntag zweitausendfünfundzwanzig, Donnerstag elf Uhr neunzehn.
อ่า แปลว่าอะไร อ่ะ
elf Uhr Probewarnung für Deutschland Stecker.
แปลว่าอะไรลูก
แค่ Probe
อ๋อเขาทดสอบสัญญาณอันตราย
Feuer Feuerwehr.
ทดสอบสัญญาณ ไฟไหม้นะคะทุกคนเขาก็จะส่งเข้าทุกโทรศัพท์ก็จะดังกันระงม ถ้าตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะดังทั้งโรงเรียนอู้เสียงดังมากเลยค่ะทุกคนโอเคเมื่อกี้ถามว่าเรื่องอะไรนะดีใจไหมที่ใจไปโรงเรียน
ดีใจอยู่
ดีใจมันตอนเมื่อกี้บอกว่ายังไม่ดีใจ
ได้อยู่
<laughs> ขึ้นม คลาสอะไรนะลูก
Siebte Klasse.
ชั้นเจ็ดแล้วนะคะทุกคนก็คือถ้าบ้านเราก็น่าจะตีไปประมาณมหนึ่งประมาณนี้ค่ะทุกคนขึ้นมหนึ่งแล้วนะคะก็จะผ่านปห้าปหกมาโอ้ยลุ้นเกือบทุกปีนะลูกเนาะทำการบ้านนี่เป็นไง โอ้การบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงที่หนึ่งเลยขี้เกียจที่หนึ่งเลยแต่ว่าก็ดีขึ้นที่ว่ายังเสร็จยังอุตส่าห์ได้ผ่านมากับเขานะคะแต่ว่าเกรดอะไรวิชาไหนหนูดีที่สุด วิชาอะไร
English English แล้วก็
English ค่ะ แล้วก็วิชาอะไรอีก
เอ่อ
Musik
Musik easy แล้ว
อ๋อ อ่าวิชาดนตรีมัน อ่าเขาเรียกว่าอะไรง่ายๆแล้วนะคะก็จะมีวิชาภาษาอังกฤษอย่างน้อยเขาก็ยังได้ภาษาอังกฤษหนูพูดภาษาอังกฤษหนูเข้าใจหมดเลยไหมภาษาอังกฤษ
ภาษา เข้าใจหมดเลยนะ
เออ นี่ค่ะแล้วว่าเราเขาเขียนกับเพื่อนก็จะเขียนเป็นภาษาอะไรคะ
อังกฤษ
ภาษาอังกฤษมีแต่เพื่อนเป็นคนอังกฤษนะคะทุกคนพูดภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ British หรือว่าอเมริกัน
โซเฟียแล้วก็พูด ไม่ อเมริกัน
American English นะคะทุกคน เออคุณครูในห้องบอกว่าไงคุณครูสอนภาษาอังกฤษ
คุณครูบอก ต้องพูด British คุณครูบอกว่าให้หนูพูด British หนูบอกว่าไม่
คุณครูบอกให้พูดภาษาเป็นเอ่อภาษาอังกฤษทางเอ่อฝั่งอังกฤษนะคะ
จะออกปอดออกว่า
อืมมันมันอาจจะมีความแตกต่างกันนิดนึงแล้วคุณครูเขาก็บอกเคสว่าให้พูด
บอกว่าให้หนูพูดแต่หนูไม่อยากพูดหนูไม่ชอบ
แต่เคสไม่อยากพูดเขาเขาติดสำเนียงไปทางของอเมริกาแล้วนะคะทุกคนเพราะเพื่อนเขาก็จะพูดเป็น English อ่าอเมริกาเนาะ
อเมริกาแล้วก็ British
อเมริก เออนั่นแหละ ก็มี British บ้างนะคะคุณครูก็จะบอกว่าเออ เออก็อยากให้พูดมาออกมาออกทาง British English อะไรของเขานะคะทุกคนแต่ว่าก็ยังดี
อืม
<laughs> ไม่ต้องว่าคุณครูนู่นค่ะไปแล้วหาข้าวกินดีกว่าไหนลองอุ้มน้องมาสวัสดีทุกคนก่อนเร็วอุ้มแมวรักของเคสนะคะเขาหายไปกี่วันตัวนี้
สี่วัน
เอาอุ้มมานะคะแมวแดงของเปิ้ลแมวส้มของเปิ้ลนะคะหายไปสี่วันสี่คืนนะคะอู้ยพวกเปิ้ลร้องไห้ตามหาจนนะคะสรุปวนหาอยู่แถวนี้ค่ะกระโดดตกลงไปจากชั้นชั้นสามอืมหนูชื่ออะไรคะ
ชิ ชิชิ
<laughs> หนูชื่ออะไรหนูชื่อชิลลี่นะคะเคยหายไปจากบ้านสี่วันสี่คืนน่าจะไม่ได้กินอะไรกลับมาร้องโหยหวนกินข้าวหมดไปตั้งเยอะกินอาหารแมวหมดไปตั้งเยอะ บ้านเรามันอยู่ชั้นระเบียงแล้วนางก็ตกลงไปตุ๊บแล้วก็หายไปเลยค่ะทุกคนเปิ้ลตามหาอู้ยออกตามหาตั้งนานเคสร้องไห้ไหม
อืม
ร้องไห้นะคะเพราะมันเป็นแมวรักของเขานะคะไหนค่ะถึงหนูจะไม่หล่อมาก <laughs> หน้าเหมือนลีโอนะคะแต่ไม่ใช่ลีโอลีโอยกให้พ่อไปแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาอะไรอีกตัวหนึ่งมาให้ดูรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง มาหาแม่ก่อนมาหาแม่ก่อนมาเร็ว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  นี่ค่ะโอ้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 ดิ้นดิ้นลูกดิ้นโอ้ลูกดิ้นโอ้ยตาน้องยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดตาเลย ตัวนี้ชื่อบูบี้นะคะอู้ยอย่างว่าไปแล้ว อันนี้ชื่อบูบี้นะคะ ก็คือตั้งแต่หน้าบางคนน่าจะเคยเห็นแล้วนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ที่เอาลีโอไปให้พ่อเปิ้ลก็ซื้อบูบี้มานะคะ ซื้อบูบี้มาก่อนตัวแรกนะคะ แล้วก็อุขนแมวติด แล้วหลังจากนั้นก็ซื้อชิลลี่มาให้เพราะว่ากลัวบูบี้จะเหงานะคะ ก็เลยอยู่กันสองตัวเขาก็เล่นกันดีดีค่ะทุกคนสองคนนี้นะคะ ตอนที่ชิลลี่หายไปบูบี้ก็เศร้า เศร้าได้ประมาณวันหนึ่ง วันที่สองวันที่สามเขาก็เริ่มเป็นตัวของตัวเองเขาก็เริ่มเล่นเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนที่ชิลลี่ชิลลี่อยู่อ่ะบูบี้จะไม่ค่อยเล่น เพราะว่าชิลลี่เขาเป็น แมวส้มเขาจะออกออกรสออกชาติมากกว่าบูบี้เขาสู้ไม่ไหวเขาก็จะวิ่งหนีนะคะ แต่ตอนนี้ก็แต่เขาก็เป็นเพื่อนกันค่ะทุกคนเขาก็อยู่ด้วยกันดีดีค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีเคสมาสวัสดีสวยๆเป็นภาษาไทย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน